สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีกลางทงกลางทาครับมื้อนี้นะครับจานร้อยได้ออกมา ออกมาทงหน้าครับแล้วก็มามาเล่นน้ำอาจารย์นะครับ นักดนตรีเก่าครับเพิ่นเคยเล่นดนตรีนำกันอยู่ขอนแก่นนะครับเนี่ยเพิ่นมาเฮ็ดเกษตรเพาะเพียงเพิ่นครับมาเบิ่งหนองปลาเพิ่นมื้อนี้สิมากินปิ้งปลานะครับกลางทงหน้านะครับพี่น้องครับขออนุญาตคลิปนี้นะครับ มามาเยี่ยมชมนะครับเนี่ยหนองปลาแล้วก็ทงไฮทงหน้านะครับ เนี่ยนะครับเพิ่นกำลังเตรียมการถาอยู่ทั้งพุ่นนะครับ ผมปลาอยู่หนองนี่จังสีเลยนะครับจานลอยเคยเคยซื้อมาปล่อยพร้อมนะครับอยู่หนองนี่นะครับเคยซื้อมาปล่อยตั้งแต่สมัยเฮ็ดงานน้ำกันนะครับร้องเพลงน้ำกันนะครับเดี๋ยวเราไปหาแล้วครับกำลังอยู่พุ่นแล้วครับไปมื้อนี้ออกทงออกท่าครับพี่น้องครับบ่ได้เข้าในเมืองครับมาทงไฮทงหน้านะครับ กินปูกินปลานะครับเนาะกับหลอยพาเลาะพากินพาเที่ยวครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับไปเดี๋ยวไปหาอาจารย์เลยครับผมอ้าวมาแล้วมาแล้วมาหอดแล้วบัดนี้ครับโอ้อีพ่อก็อยู่อีแม่ก็อยู่มาพี่น้องมาตามอาจารย์หลอยมาครับพ่อสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ ผม สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ ผมโอ้โอ้ยลูกชายข่อยตัวนี้โอ้ยลูกบักโชคตัวนี้ลูกโชคมันมาเนี่ยหืมหืมไอ้จีบีเกิลจีบีเกิลมาได้ลูกมาปาดโถฝนดีเนาะแม่เนาะ
ครับ
เฮ็ดหยังล่ะครับแม่ตอนเนี้ย
อ๋ออันเฮ็ดใบตองห่อส้ม
โอ้ห่อสมสมงัวเฮานี่บ่แม่
สมงัวสมหมูนี่ล่ะ
ครับผมห่อขายหรือห่อจังได
ห่อขาย
อืมคุณแม่กำลังเฮ็ดใบตองกล้วยสิห่อสมสมงัวสมหมูเอาไว้ขายว่าซั่นว่าโอ้คือดีแต่แม่มีอาชีพรองรับพร้อมเนาะแม่เนาะเฮ็ดไปพอได้ขายหมากคาผู้เนาะแม่
แม่น แม่นพอได้เลี้ยงลูก
อืม
พอได้ส่งหลานเรียน
ครับผมอ้าวอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์บีครับ ผมบ่ได้พ้อกันแต่โดนแต่นานป้าดโถสบายดีอยู่ดีมีแห้งพอดีเขามาเห็นอีพ่อกับอีแม่เฮ็ดหยังเนี่ย
ล้างถ้วย
ล้างถ้วยล้างจานโอ้ยจะเป็นขากเนาะเศรษฐกิจพอเพียงของเพิ่นพี่น้องเอ๋ยนะครับนี่คือจารย์บีครับตะกี้เล่นดนตรีนำกันตัวเพิ่นเล่นกีตาร์ตัวตะกี้เพิ่นตองแน่งตองแน่งตัวตะกี้โอ้ยบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาที่โดนแต่นานอ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะ
ครับ
คัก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 จานจุนว่าเสียนมาน้ำมาอยู่ว่าซั่น
แม่นบ่
ครับจานจุนโทรหาอยู่กับจานตึงนะครับ
โทรหาแล้วบ่
บอกว่ามาเด้อ
บักถึงมาส่งข่อยเมื่อคืน
ฮะ
มาส่งข่อยไปส่งกวางเฮียบักตูนเมื่อคืน
โอ
ถามบักตูนเนี่ยมันมาบ่บักตูน
้ โอ้วันขี่มาแห้งสิ <laughs>
ไปงานแต่งมื้อไปงานแต่งวันนี่ล่ะ
เออเอาเอา ครับผม ไปงานแต่งงานลูกพ่อนายเนาะผมก็ว่าสิไปอยู่ผมบัดค่าเฮ็ดงานอยู่ทั้งผลก็เลยเออเอาบ่เป็นหยังสนุกส่งกำลังแรงใจไปเมื่อนี้มาเล่นน้ำ
บ่ได้ เอาอันนี้
มาเบิ่งหนองปลา
ปลาทอดนี่ตัวขาบนี่บังซีเบ็ดนี่
ปลาร้อนอยู่นี่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
เนียน
เมื่อนี้น่ะ
เนียนมื้อนี้ตัว
เอาเมื่อนี้มานี่ติ
ตัวหาตัว้
โอ ยพี่น้องครับนี่ครับ
บังซีเบ็ดน่ะ
นี่ครับฟังตรงขามเพิ่นตกปลาอันได้ยินว่ามากันมาตกปลาอยู่นี่อันนี้เป็นเป็นสนามตกปลาของพี่พาราดอนแม่นบ่
อันพาราดอน แม่นแม่น
พาราดอนศรีชาพันธ์นะพี่น้องนะครับนี่ครับอยู่หมองนี่นี่นะครับพี่น้อง อยู่นี่อยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับหน้าอาจารย์อาจารย์บีนี่ครับเป็นบ่อตกปลาของ อ่าของของคุณพาราดอนศรีชาพันธ์นะครับผมนี่ครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่พอดีมีทีมงานตกปลาพากันมาตกปลาอยู่หันนะครับเนาะเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นอยู่มากินข้าวน้ำกันนะครับผมมื้อนี้สิมาบุกหน้าอาจารย์บีพี่น้องครับเบิ่งน้องปลาเพิ่นใสติ่งลิงเลยพี่น้องเอ้ย เคยเอาปลามาปล่อยอยู่ช่วงหนึงขอยเอาปลาหยังมาปล่อยให้อาจารย์อาจารย์บีช่วงนั้น
ปลาร่วมนะ
ปลาร่วมแม่นบ่
อืมครับ
ผมเอาปลาตะเพียนปลาหยังนี่ล่ะผมผมจำบ่ได้ล่ะผมเคยมาปล่อยสองถุงสามถุงนี่ล่ะนะครับมาปีนั้นนะครับพี่น้องคือสิใหญ่เวลาที่ผ่านนี่เนาะ <laughs> เอาเบิ่งกลางทุ่งกลางท่าน้ำกันพี่น้องนะครับ นะบรรยากาศสบายหูสบายตานี่แหละครับบ้านพ่อเพียงของอาจารย์บีเพิ่นนะครับหลังจากที่เลิก จากการเรียนดนตรีนะครับเพิ่นก็มาอยู่แบบ พอเพียงพอเพียงเป็นวินเทจเนาะอาจารย์เนาะแล้วขออนุญาตย่างเบิ่งในเด้อพาพี่น้องรอเบิ่งจะข้าวข้าวกัน ปาดเป็นวินเทจเลยแน่นอนพูดน่ะ มันใส่ได้บ่ไมโครเวฟเจ้านี่จาน
ได้ก่อน
<laughs> ไมโครเวฟเจ้าใส่ได้บ่นี่
ไว้ไว้เก็บมัน
โอ้เอาไว้เป็นวินเทจซื่อๆเบิ่งพี่น้องครับเนี่ยเบิ่งโอ
เปิดตู้เย็น้นะ
ยเตาเตานะครับหม้อมือฮะ
ตู้เย็น เปิดตู้เย็นซะแล้ว
ตู้เย็นติตู้เย็นก็มีครับพี่น้องแต่ว่าสายไฟบ่ฮอด
ไว้ไว้
ใส่ได้บ่อาจารย์นี่ ทานทานทาน
ไปเก็บถ้วยเก็บซ้ำ
โอ้
อืมเออ
ตู้เย็นวินเทจนะ
เก็บถ้วยเก็บซ้ำ
โอ้ตู้เย็นสมัยใหม่โอ้แน่นอนแน่นอน ตู้เย็นสมัยเก่าบ่แม่นสมัยใหม่บ่ได้อะโอ้คือเฮ็ดดีแต่ว่า บ่ธรรมดาบ่ธรรมดานะครับเป็นวินเทจอย่างเดียวเลยนะครับอาจารย์อาจารย์บีเล่าสิรับรับรับอันรับเขียนป้ายน้ำเนาะครับเนาะอาจารย์เนาะ
อืมครับ
เนี่ยครับเนี่ยป้ายลักษณะนี้หรือสิเป็นป้ายไม้ป้ายหยังนะครับเพิ่นรับเขียนเบิดนะครับสำหรับอาจารย์บี เพิ่นสิมักของวินเทจตัวสะสมของเก่า
เฮ้ย ยังรอเหลือยังไง
ย่างพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนะครับเบิ่งของวินเทจของอาจารย์บีเพิ่นนะครับ ไปตาอัน ไปตาได้ปิ้งบ่ปลาเนี่ย
ได้ก่อน
ปลาไปตาได้ปิ้งว่าซั่นดอก
โอ้ยหาจุดจานมาก่อน
โอ้ถ้าจุนจานมาก่อนโอเคโอเคถ้าอาจารย์จุนมาว่าซั่นว่าเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งจะเข้าครับ นะมัน
คุณไหนวัดแห่เป็นวะ
บรรยากาศบ้านแหบ่
วัดเป็นวะ
พอได้อยู่แต่ว่ามันคือหนาวแต่มัน <laughs> ต้องดังไฟซะด้วยวันนี้ ต้องดังไฟซะแล้ววันนี้
เอาไปเรียนอยู่ไสก่อนพ่อหนามาเนี่ย
บ่ได้เรียนอยู่ไสครับผมเรียนอยู่กับบักหนุ่ยตัวร้านระเบียงรถไฟขอนแก่น ครับมื้อแลง
โอ้ เรื่องก็บ่มี
ครับ มื้ออื่นสิไปกาฬสินธุ์มื้ออื่นสิไปหายายเวอร์สเตอร์รูดมื้ออื่นไปเยี่ยมยายเวอร์สเตอร์รูดไปกินต้มไก่ นะครับมื้ออื่นสิไปหายายเวอร์สเตอร์รูดมื้ออื่นแต่มื้อนี้ก็เลยมาหาอาจารย์ก่อนนะครับนัดกับยายเวอร์ไว้มื้ออื่น
อันพ่อใหญ่แหลมอยู่ไสพ่อใหญ่แหลม
เพราะยายแหลมก็อยู่วงคือเก่าบ่ทันได้ไปไสนะครับผม
โอ้ครับ
เนี่ยเห็นบ่นี่กับแฟนคลับคือกันนะอาจารย์บีเราก็เบิ่งตลอดอยู่เลย
เบิ่งอยู่ อันพ่อใหญ่แหลม
เอาเอาเอามื้อนี้ขออนุญาตมากินปูกินปลาหน้าน้ำนะครับเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นสีหนาวหนาวสิได้ดังไฟล่ะพี่น้องเอ้ยฮอดยามหนาวแหละตัวนี่ เอา แนวฝากแนวตอนก็มีตั้งแต่แนวจังสันละ เออ นั่นละแนวฝากแนวตอนก็ดี
ได้ตู้เย็นกัน
เด้อ
มีมีตู้เย็นกัน
โอ้เบิ่งน้ำมีแม่จักบาทก่อนบาทนี่โอ้ยจะแม่นขยันเนาะแม่เนาะนี่ล่ะผู้เฒ่าคันบ่มีแนวเฮ็ดก็บ่เป็นตาอยู่เนาะแม่เนาะ
บ่บ่มีในเฮ็ดไข่
อืมจังว่าจะแม่นเพิ่นขยัน
บ่มีในเฮ็ดกับไข่ตอนแล้ว
บ่มีแนวเฮ็ดกับไข่โลดว่าซั่นอีแม่แล้วว่า
แม่นไข่
คือจังผู้เฒ่าอยู่บ้านทั้งบ้านผมนั่นล่ะบ่มีแนวเฮ็ดก็บ่เป็นตาอยู่บัดว่า
เป็นตาอยู่นอนก็บ่ได้
อาจารย์ยุ่น อำเภอไหนก่อน
อันไหนก็ครับอาจารย์
อาจารย์ยุ่นอำเภอไหนก่อน
ผมอยู่อำเภอเขมราฐครับจังหวัดอุบลราชธานี
ไปจุดไปกับอาจารย์ไปบึงกาฬอำเภอพรเจริญ
โอ้พรเจริญบึงกาฬโอ้ยมันก็ไกลตัวเนาะคนละเรื่องกันเลยนั่นครับอุบล
ว่าเดือนที่แล้ว รับเง่ามาจีบไปไปกับอาจารย์
อืมพากันไปยังล่ะ
ไปงานนั่นทำแม่เขาเกษียณ
โอ้ครับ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 
อาจารย์ อาจารย์ได้ตัวอาจารย์อยู่ดิ
ครับโทรหากันแล้วเดี๋ยวสิมาอยู่
เพราะว่าสิว่าเออ
ครับเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เส้นทันเดี๋ยวเพิ่นมา
โอ้เพิ่นซื้อปลามาปล่อยสองถุงเตี่ยอยู่หยังบ่
แม่นบ่แม่โอ้แม่จื้อได้อยู่ติ
แม่นแม่นจำได้อยู่
โอ้คุณแม่ยังจื้อได้เลยนะครับว่า
แต่ว่าไป
ก็ย้อน
ไปอยู่
สำหรับแพงก็
ปีนั้นเนาะแม่เนาะ
โอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเตี่ย
ครับโอ้อันผมอยู่สองปีแล้วครับแม่ผมอยู่สองปีปีนี้ผมก็เลย
เพิ่นเป็นพระเอกบ่
ปีนี้ผมก็เลยขออนุญาต
เป็นพระเอกเตี่ย ปานนั้น
บ่แม่นพระเอกดอกแม่บ่แม่นพระเอกดอก ไปเรียนไปหัวซื่อๆนี่ล่ะผมก็ดี
เป็นหยังก็ดีเมื่อละลูกไปไปน้ำมาล่ามเป็นหยังดีเมื่อลูกเป็นหยังก็ดี
<laughs> ครับแม่ครับ ครับผม ปีนี้บ่ได้ไปแล้วล่ะปีนี้นะครับว่าสิทาไป ลาวบัดลาวเขาเจ้าบ่ทันได้เปิดด่านก็เลยบ่ทันได้ไปก็เลยเลาะอยู่นำมึงสิล่ะเพิ่นก่อนล่ะแม่
รอยยังสิละ
มาหาทีมงานนี่ล่ะครับทีมงานเก่าๆสิมาหาอีพ่ออีแม่นี่ล่ะนะครับมาเล่นน้ำเนาะเอ้าเดี๋ยวสิเบิ่ง อันน้องปลาก่อนพี่น้องว่าสิเป็นตะลุงบ่นะครับอีกจักหน่อยคันได้ปลาก็มาปิ้งน้ำกันพี่น้องนะครับ
เบิ่งต้นเขาเนี่ย
ต้นเขาอยู่ไสล่ะแม่
นั่นนี่
โอ้เบิ่งล่ะครับว่างั้นต้นเขาเขาหน้าแม่กำลังงามว่าซั่นอีแม่แล้วว่า
เนี่ย กำลังงามเออกำลังงาม
เอาเบิ่งให้แม่จัก
ถ่ายเอาอันงามๆเด้ออย่าไปถ่ายเอาหญ้า
นี่ โอ้ยต้นเขาอะ มันคือสูงแต่แม่ จักหน่อยก็ได้เกี่ยวเนาะครับเนาะ
แม่น
นั่น เขาหน้าอีแม่ครับพี่น้องครับ สุดลูกหูลูกตาคือกันเลยครับ แห่บ่
ไม่ได้ที่บ้านเนี่ย
มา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  เอาอยู่กับน้องจะในวันแห่บ่เปลี่ยนบัดเนี่ย
อันจะ
อ่ะ
ยันว่าติด
โอ้ยันบ่ติดแห่
ต้องให้แขกว่านน่ะเหรอ
โอ้ตีเอาได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ซะนะดังไฟเด้อของใหญ่เด้อ น้องแม่เนาะมันหนาวเลยได้ไหม มาพี่น้องขออนุญาตตั้งกล้องก่อนสิวานแห่บัดนี่ เอาละครับพี่น้องครับบัดนี้มา มาลูกมาชมจัน มาจานลอยสิวานแห่เบิ่งว่าจานบีแล้วว่า ระวานหัวอาหารลงไปแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิวานแหเอาปลามาปิ้งสู้กินพี่น้องครับมา ขออนุญาตครับ จานบีว่าเราว่าให้ถ้าแขกวานว่าสันเราว่า จานหลอยกลายเป็นได้แขกแล้วครับมื้อนี้นะครับเบิ่งลูกเบิ่งโอ้ยหมาก็ดีแต่มันม่วน เอามุมไหนล่ะอาจารย์คือไปไกลแท้
มาก็ได้
ฟังคุณติแล้วขออนุญาตอวยกล้องพี่น้องน้ำก่อน มาพี่น้องมาครับจานร้อยสิบห้ามาวัน เอาปลาครับพี่น้อง
ออกจากพวกมันมันยันถ้ามาเอาดูว่า
โอ
มั้นยัน
แสดงว่ากินดูแล้วตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องจักบาทก็ได้พี่น้องเด้อ
นี่ตั้งเฉียงนี่ ตั้งเฉียงนี่
โอ้ย นี่เอาแบบธรรมชาติเลยเฮา อ้าวพี่น้องได้แล้วบาทในได้มุมกล้องแล้วมา มาจวดจ้าทำกันพี่น้องครับวันนี้ขออนุญาต นะครับออกทงออกท่าจังมือเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งบรรยากาศอีสานบ้านเฮา นะครับ เบิ่งว่าสิตึกแขแตกบ่พี่น้องนะครับมาเบิ่งน้ำกันครับ ใช่ล่ะคือจังบ่มากินอาหารบัดนี้ ป้านหัวอาหารไปบ่ท่านมากินอยู่จานเอ้ยป่าเจ้า <laughs> จะข้าวจะข้าว พอดีอาจารย์บีละวานละวานหัวอาหารลงไปแล้วครับนั่นกำลังมาครับ สิได้ปิ้งบ่มาลุ้นเบิ่งพี่น้องนะครับมาลุ้นเบิ่งครับ อีแม่ว่าให้มันได้ต้มเด้อว่าซั่นอีแม่แล้วว่า นี่ครับพี่น้องมาแล้วครับจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแล้วครับเนี่ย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  อ๋อกำลังเข้ามาครับ ยุ่มยำยุ่มยำมาอาจารย์มาแล้ว เนี่ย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 มาแล้วนั่นนั่น
นี่ก็รักแม่
ชุดใหญ่กำลังมา จมจำจมจำมาแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวสิจัดการ จะได้ปิ้งนะครับ
รู้ไปกี่แม่
เอาพี่น้องครับได้การแล้วครับบัดนี้มามามา เออมาเบิ่งน้ำจานร้อยดูจานร้อยสิวันแหแตกบ่พี่น้องเอ้ย ได้ป่จาน
เดี๋ยวจะมา
ฮะ
มันยังไหวอยู่เดี๋ยว
เตี้ย สิหลายปานใดจังสิมา มันอยู่แหบ่ล่ะคือแหห่างแท้นี่
มันกำลังมาเดี๋ยวบึ้มๆมาเดี๋ยว
แหปลาน้อยตัวนี้โอ้อันแหปลาใหญ่ตัวนี้
เดี๋ยวหาเข้า
โอ้ยมาแล้วพี่น้องมาหลายแล้วครับจุบจับจุบจับแล้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ว่างหันไปวันว่าสิวันมันมีแต่ป่าน้อยครับบัดนี้จานร้อยสิเอาป่าใหญ่ครับนี่นี่กำลังบ่อนมาแล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมันกำลังมา
จานบีแล้วว่าถาเบิ่งก่อนว่าซั่นนะครับนั่นกำลังมา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้ามาแล้วครับได้กินหัวอาหารแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้องฝนลิ้นเนาะพร้อมนะครับ แล้วก็น้องปลาจุบจับจุบจับอยู่กับพี่น้องครับ มาเดี๋ยวขออนุญาตนั่งพี่น้องเอ้ย กำลังมาครับพี่น้องกำลังมา มากินปิ้งปลากลางทุ่งนาทำกันพี่น้องแต่ว่าฝนลิ้นครับตอนนี้ จานบีแล้วว่าวานโดดสิลงภูเหมาแล้วว่ะ <laughs> อีแม่กับรุ่นครับว่าสิได้ต้มเพราะว่า เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง ได้ไปจานได้ไปเนี่ย กำลังออกมาอีกแล้ว <laughs> บ่ได้วานง่ายดอกพี่น้องเอ้ย อาจารย์บีแล้วว่าบานวานโหลดตัวใดบ่อนใหญ่ๆว่าซั่นแล้วว่ามาพี่น้องมา เอาเบิ่งสิวานแหแตกบ่สิได้กินย้อนบ่เอา ปานมันอยู่ไกลแต่อาจารย์ ก็ได้สิวานเถิงมันอยู่ไกลแท้ ครับพี่น้องครับได้แหแล้วครับมันเปลี่ยนชุดแล้วครับอาจารย์ลอยเปลี่ยนชุดแล้ว นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาวานแหน้ำกันพี่น้อง ได้แหแล้วได้แหแล้วบาดนี้เพิ่นอนุญาตให้ลงหนองเลยแล้วบาดนี้ มามาเบิ่งว่าจานร้อยสวานแหเปลี่ยนบ่พี่น้องเอ้ย สิได้ปิ้งปลาขาวปลาน้อยบ่พี่น้องนะครับ นี่ละเอายิ้ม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 เกียร์นี่ละ เอ้ย รายการวะ รายการนี้เนาะ มาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับเป็นจะได้บ่นะครับ มีสุกป่าแล้ววะอยู่เนี่ยอาจารย์บีแล้ววะแม่นบ่
จันไปงุ้มไฟไปชมจันไป
ฮะ สมจันทร์มางุ่มซอยมาไปพี่น้องงุ่มแหบัดนี้ครับ อ้าวพี่น้องขออนุญาตลงน้ำก่อนครับบัดนี้ โอ้เลิกอยู่ตัวดิจาน
สวมหัวปะ
ว้าดับเลิกเลยอ่ะ เอ้ยใส่แล้วน้องแหตอนนี้โอ้เห็นแล้ว
บักเข้ตัวมามือมือว่านมาตรวจทวนทวนบักเข้ก็ได้
เต้โดดน้ำอ่ะ โอ้ย ยัดตั้งแต่ปลาหน่อยแล้วของเลยนี่ ปลาหน่อยเขาต้องปล่อยนี่พวกเอาได้ปลาหน่อยนี่ ปลาหน่อยนี่ต้องปล่อยนะครับพี่น้องครับ
โอ้พี่ก็ได้
เออมีแต่ปลานิ่นหน่อยอีเลีย ขออนุญาตห้าวเลยครับพี่น้องหนาวหนาวหนาวฝนตกลิ้นครับ แล้วแต่จอมเมียดิ ต่ำอยู่พี่น้องไม่แต่ปลานิ่นหน่อย โอ้ยแต่ละจอมเมียข่อย เอามาหายากจะจอมเมียบัด คนแห้งหนาวอยู่ <laughs> คนแห้งหนาวอยู่นี่ อุ้ย สงสัยถือ ถือปลาหน่อยมั้งพี่น้องเลย เออ นี่ครับ ไม่แต่ดูดีครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เอ้ย ปลาหน่อยปลาหน่อยอีหลี โอ้ยขออนุญาตบาดค่ำครับ บ่ได้ใส่ผ้าบ่ได้ใส่ผ้า เส้นเสือจากของก่อนเด้อ นี่ <laughs> ปลาไม่แต่รุ่นนี้ครับพี่น้อง โตปลาไหมครับ นี่ครับ ปลาน้อยปลาน้อย มีแต่ตัวน้อยๆพี่น้องครับปล่อยเลยครับเอา ไปเลย ครับ มันจะอยู่มุมโฟมผมว่าสันอาจารย์บีแล้วนะครับเดี๋ยวสิไปรอหามุมโฟมนะครับสิมีปลาดุกปีหยังนำแล้ววะโอ้อีพ่อมาอีกคนหนึ่งพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ลงลุยบางหัน มันมีแต่ปลาน้อยไหมพ่อเฮ็ดจังได๋สิได้ปลาใหญ่ครับ
ไปว่าอยู่ลงไปมุด มุดเราบ่มุดแม่นพระน้ำท่วมหัวยิงมือมันดอก
จะได้สิได้ปลาใหญ่เฮา จานเอ้ย มันมีแต่ปลาน้อยไหมจาน อืมอีแม่ว่าแกงซะเนาะไม่สมว่าซั่นป่ะเอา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 ลองเบิ่งลองเบิ่ง
แต่ว่าสองตัวหนึ่งสิจบ
อีพ่อเพิ่นเอาปลาดุกมาฝาก เสียมาแกงซะเนาะไม่สมบ่แม่โอ้ได้ปลาดุกมาต้วนว่าซั่นย่านย่านว่าลูกว่านปลาบ่ได้ เอาเอาเป๊กเป๊กพอเป๊กเดี๋ยวลูกสิว่านเบิ่งอีกก่อนมันมีแต่ปลาน้อยไหมจานพี่ เฮ็ดจังไดเฮา
ซุมบ่ได้ยำนี่
ปลาเปไหมปลาเก็ดเฮาจังไดมันอยู่มุมใดแจใดบอกผมหน่อยผมสิไปสวดจังบัดนี่
อันข้างสะพาน
ทางสะพานพุ่นน่ะ งาใหม่มีบ่
บ่บ่มี
เออเดี๋ยวผมสิลองเบิ่งพี่น้องครับบัดนี้ครับเดี๋ยวไปเอาอยู่พุ่นครับพี่น้องเอาขออนุญาต
สะพานว่ากึ่งกลางนี่เด้อ
ขออนุญาตไปเอาปลาก่อนพี่น้องนะมันเทิงถือกล่องเทิงถือแหจังไดนี่ล่ะนะขออนุญาตเดี๋ยวได้จังไดจะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับเนาะ ได้บ่ได้จังไดจะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเด้อมื้อนี้อยู่กลางทุ่งกลางท่านเลยล่ะดังไฟไปทาแล้ว คือเป็นน้ำดังไฟนี่บ่ <laughs> มามามาเดี๋ยวขออนุญาตไปว่านแหเอาปลากันพี่น้องนะครับเดี๋ยวจังไดจะมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ ตอนนี้กำลังโป้อยู่พี่น้องขออนุญาตบาดค่ำนะครับบ่ได้ใส่ผ้านะครับใส่ตั้งแต่ผ้าสั้นในตัวเดียว เอาเดี๋ยวขออนุญาตลงไปเบิ่งป่าทั้งปุ่นก่อนนะครับพี่น้อง มันไก่เนาะเอาเดี๋ยวติดตามขออนุญาตเอาเป็นคลิปที่สองนะครับปิ้งปลาหน้าอาจารย์บีนะครับอยู่บ้านฝางนะครับข้างๆกับ ข้างๆกับบ่อตกปลาของพี่พระดอนศรีชาพันธ์นะครับผมเนาะมาเดี๋ยวจะเราไปหาวานแหก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามคลิปที่สองครับปิ้งปลาหน้าอาจารย์บีครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อคลิปสองครับพี่น้อง